สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ หัวลำโพง อีซันครับ อีซันจะเดินทางไปที่ไหนครับ
ไปไหนนะกระดิกกระดิกหูใส่
เขื่อนอะไรลูกเขื่อนอะไรครับ
กระดิกนะ
เขื่อนป่า
สัก
ชนละ
สิ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟกันนะครับ ตอนนี้เราได้ตั๋วมาแล้ว นี่ รถไฟจะออกเวลา6:24 น.นะคะ แล้วไปถึงที่นู่น9:50 น.กันเนาะ เดินทางกันไปเลยค่ะ ไป เราจะไปขึ้นกันที่ชานชาลาที่3นะคะ อีกสั้นไปเลยครับ
เดินไปเรื่อยๆเลยเป็นตู้แอร์ฮะ
เราจะเดินไปกันตู้ที่2นะคะ อีสั้นนำไปเลย สั้นมาทางนี้ครับไปต่ออันนี้เป็นตู้ทานอาหารนะคะมีอาหารขายเนาะ เป็นโซนของห้องน้ำนะคะ เป็นตู้นอนนะคะ
ก็อยู่นั่นแหละ
เป็นห้องน้ำนะคะ โอ้วิว กลางคืนอยู่เลย
แสงต่ำ
ปกติไอ้
รางรถไฟ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
รางรถไฟ ตรงนั้น
โอ้ยมีรถไฟสวนกันด้วย
ก็ไม่น่าเห็น
สวนกันเลยครับ
ประตูเขาเปิดนะเขาไม่ล็อก
เบรกแล้วจอดแล้ว
จะมีโทมัสอยู่ข้างใน
ถึงแล้วสถานีกลางบางซื่อนะคะเราขึ้นจากหัวลำโพงมาผ่านสถานีกลางบางซื่อแล้วเนาะ
สถานีกลางบางซื่อที่เราเจอเมื่อกี้ไง
ใช่แล้วตอนนี้ขับรถมาเราผ่านสถานีกลางบางซื่อครับ
โอ้โอ้
โอ้โอจอดรับใครอะ
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
อู้ ถึงแล้วค่ะ โอ้วิวสองข้างทางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ รถไฟลอยน้ำ โอ้โห
ไม่ต้องไปลูก
ตอนนี้เราจอดอยู่ที่ ระหว่างทางนะคะ รถไฟ นี่คือจุดไคลแม็กซ์ของเราเลยเนาะคือรถไฟลอยน้ำนะคะ จะจอดให้เราถ่ายรูปตรงนี้ 20 นาทีเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินไปหน้าขบวนกันนะคะ คุณยาย บ๊ายบาย เราจะเดินไปหน้าหัวจักรกันนะคะ โอ้ อีซันครับ โอ้โห มาอยู่หน้าหัวจักรแล้ว ตรงนี้
ปลายสายของรางรถไฟเนี่ยครับประเทศลาว อยู่สถานีท่านาแล้ง แล้วตอนนี้กำลังสร้างต่อขยายไปสถานีนครหลวงเวียงจันทร์ เป็นคนละเส้น
แต่ยังไม่ไปถึงเวียงจันทร์
ยังไม่ถึงเวียงจันทร์คือเดิมเลยอ่ะลาวอ่ะเนด้าเขา มีงบประมาณแค่ส่วนหนึ่งแต่ตอนนี้คือเขาส่วนขยายเข้าเวียงจันทร์ไปแล้วแต่เวียงจันทร์ก็คือนอกเวียงจันทร์อีก ห่างจากเวียงจันทร์เกือบ10 กิโลเนี่ย
ถ้าหากเราอยากเห็น สายรถไฟเส้นนี้นะคะ ในช่วงกลางคืนเนาะเขาบอกให้นั่งรถไฟเส้นหาดใสหนองคายนะคะเราจะเห็นวิวในช่วงกลางคืนเนาะแล้วก็เห็นพระจันทร์สวยมากเลยนะคะ อันนี้ใต้ท้องรถไฟเลยนะคะ นี่ด้านล่างรถไฟค่ะ
อันนี้แบบ ทางโค้งรถก็จะเอียงมาฝั่งหนึ่ง
วันเด็กวันเด็กขอบคุณค่ะผู้สนับสนุนทริปนี้ของเราอย่างเป็นทางการนะคะ คุณยายพรพันธ์นั่นเอง เยี่ยมเยี่ยมเลยของขวัญวันเด็กค่ะ
ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารไม่อยู่ในบริเวณชานชาลาที่ 2 นะครับ
ตอนนี้เราจะไปช้อปปิ้ง
เพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสารในขณะที่
เขาจะให้เวลา 20 นาทีแล้วเราจะไปเดินดูของกันนะคะ
ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารไม่อยู่ในบริเวณชานชาลาที่2นะครับ ขอบคุณครับ
เจอกันบ๊ายบาย อันที่3ขบวนรถนำเที่ยวเขื่อนป่าสักชนละ โอเค เดี๋ยวกลับมาขึ้นรถกันเนาะ
Here 11 o'clock. Enjoy.
อันนั้นโซจูผสมกัญชาครับ150 บาท ใช่ครับผสมกัญชาครับ
20 20ไปเลยจะ20 บาทเลย
นี่ก็จะมีขนมตาลด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วนะคะ เมื่อเราลงรถไฟแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาขึ้นรถตัวหนอนนะคะจะไม่ต้องมาซื้อตั๋วตรงนี้เนาะคนละ 30 บาทนะคะ เพื่อนั่งไปที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็จะมานั่งรถรางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่เขื่อน
จุดเริ่มต้นของสันเขื่อนนะคะ
ก็จะมีพี่มะกุเทศค่ะคอยอธิบายจุดต่างๆให้เราฟังนะคะ
แต่จะวิ่งอยู่บนตอม่อที่สูง เมื่อช่วงน้ำเต็มอ่างแล้วก็จะดูเหมือนรถไฟลอยน้ำค่ะ ทางด้านซ้ายมือของทุกท่านนะคะ ที่เห็นเป็นป้ายเขียนน้ำตรงกลางเขียนคำว่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ ด้านหน้านะคะก็จะมีพระบรมาภิไธยหรือลายเซ็นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชอยู่นะคะรอบๆนะคะ ก็จะมีรูปปั้นพญานาคทั้งหมด9ตัว ซึ่งหลวงรัชกาลที่ 9 ในหลวงได้เสด็จมาเปิดเขื่อนเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2542 ค่ะ และได้เริ่มสร้างเขื่อนเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2537 ค่ะ
พระ สะพานแล้วค่ะ
ทางด้านขวามือของทุกท่านนะคะ คืออาคารแห่งแรกของตัวเขื่อนคือ อาคารระบายน้ำล้น มีทั้งหมด 7 บานด้วยกันนะคะ กว้างบานละ 12.50 เมตร สามารถระบายน้ำสูงสุด 3,900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที มีปริมาณกักเก็บน้ำ 960 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ ความหมายของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ มีความหมายว่าเขื่อนแม่น้ำป่าสักที่สามารถกักเก็บน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ เป็นเขื่อนแกนดินเหนียว ใช้พื้นที่ในการสร้าง 114,000 ไร่ มีความยาวตลอดสันเขื่อน 4,860 เมตร เป็นเขื่อนแกนดินเหนียวที่ยาวที่สุดในประเทศไทยค่ะ ต้นทางน้ำนะคะ เริ่มต้นที่อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ไหลผ่านจังหวัดเพชรบูรณ์ลพบุรี จังหวัดสระบุรี ไหลผ่านเก็บน้ำของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ 318 กิโลเมตร และไหลมาบรรจบกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่แม่น้ำเจ้าพระยา ความยาวลำน้ำถึงแม่น้ำเจ้าพระยา 513 กิโลเมตรค่ะ การเกษตร 2 เพื่ออุปโภคและบริโภค 3 เพื่อเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืด 4 เพื่อป้องกันอุทกภัยในจังหวัดลพบุรีจังหวัดสระบุรีกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ข้างหลังข้างหลัง ดูข้างหลังด้วย
และ 5 เป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะ
ดูข้างหลังด้วยสิ เดี๋ยวมันจะชน
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองบัว อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีค่ะคำขวัญของจังหวัดลพบุรีนะคะ วังนารายณ์คู่บ้านสาธการคู่เมืองบางสามยอดลือเรื่องวังแห่งดินสอพองเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เกริกก้องแผ่นทองสมเด็จพระนารายณ์ค่ะ
นี่ก็เป็นรถรางตัวหนอนนะคะ ของสวัสดิการเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนาะเป็นเหมือนรถไฟเลยอีตันชอบมากๆเลย ตอนนี้เรามาแวะไหว้สักการะนะคะ พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนาะ เอาละค่ะ ตอนนี้จะเป็นสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำนะคะ ของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนาะ ตอนนี้เราสามารถเข้าไปชมดูได้ฟรีเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลากระสูบขีดนะคะ นี่ปลาสลิดค่ะ อันนี้ปลาช่อนงูเห่านะคะ อันนี้เป็นปลากระสงค่ะ อันนี้ปลาเฉียวหินนะคะ ปลากระแหน อันนี้ปลาบ้านะคะ ปลาพลวงหินค่ะ ปลาชะโด ปลาเสือพ่นน้ำ ตันไปโน่นแล้วค่ะ ปลาบู่ซ้ายโอ้โหเหมือนปลาบู่ทองปะเนี่ย ปลากระดำ มานะครับ ตามมีตันมาทันแล้วครับ ปลากระเบน โอ้ ปลากระเบน กิตติพงศ์
สีดู
<laughs> ไปต่อไป ปลาอะไรลูก อ๋อปลาหางไหม หางไหมหางดำข้างหลังเนาะ
นี่ปรากฏกับ
ปลากดกับหัว
ปลากระทิงลายปลาทู
นี่ปลาเนื้ออ่อน นี่ปลาน้ำเงิน นี่ปลาอะไรลูก
ปลาปลาทองคำ
ปลากราย
ปลากาย
เมื่อกี้หนูยังพูดถูกอยู่เลยอะ
ครับ นี่มีจุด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 ด้วย
ปลากายมีจุด
อันนี้ปลาแก้มช้ำ
เหมือนที่บ้านเพื่อนเลยปีช่างจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อันนี้ปลาเลยนะ
ปลาเล็ก
ปลาแรดครับ
ปลาอะไรนี่
ปลา ปลาตะภาคลูก ปลาตะภาคครับ
ปลาตะภา
แน่
ปลา
ปลาโตเวน่า
ไม่ตรงกับป้าย
ลูก
ปลาโลเวน่า
ปลาอโลเวน่าหรือปลาตะพัดครับ เราจะลงมาในโซนด้านล่างนะคะ อะไรครับ
ปลาใหญ่
โอ้โหใหญ่จริงๆด้วยนี่ปลาอะไรเนี่ย
ปลากดหางแดงอยู่ข้างหลังข้างล่าง
ปลายี่สกไทยนี่ปลายี่สกไทย
ปลากดหางแดงอยู่ข้างล่าง
โอ้ปลากดหางแดงปลากดหางแดง
ปุ๊บปุ๊บ
เหมือนไหมเหมือนไหม
ปลาสวายเผือกอยู่ไหน นู่นน่ะเนื้อขาวๆนู่นน่ะ นู่นน่ะหันตูดให้แล้วน่ะ ปลาเผือก ปลาสวายเผือกลูก โอ
อันนี้ปลายี่สกไทย
้
ปลากระดี่สุกไทย ข้างล่างอ่ะเป็นปลากระดี่ ปลาอะไรอ่ะ
ปลายี่สกไทยลูก
ปลา
นี่
ใหญ่
โอ้ตัวนี้
ปลาใหญ่เหมือนกันเลย
เอ้ยตัวนี้หันหน้ามาหาด้วย โอ้
ปลากาทีโพ
ปลาเทโพ
อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
อันนี้ปลาเขาดำ
ปลาอะไรอ่ะ
นี่ไงนี่ไงปลาเทโพมาแล้ว
ปลาเทโพ
ปลาเทโพ
นี่ ปลาเทโพ
อันนี้ปลาเขาดำเนี่ยนี่ปลาเขาดำ นี่เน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 ่นั่นน่ะ
ปลาอะไร ปลาอะไรอ่ะ
ปลาเขาดำ ใช่ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าดำ
ไปดูอะไรต่อลูก อันนี้ปลาอะไรเนี่ย
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาอะไรปลาเท
ปลาเทโด
โพ
ปลา
มีจระเข้ด้วย
ไม่มีที่ตา
อีเดนครับ
เรารถไฟจะตกราง
วันนี้ท่านเดินทางมาถึงที่หัวลำโพงแล้ว วันนี้สนุกไหมครับ สนุกมากเลยถ้าสนุกแล้วไงแดนแดนแดนจำจำจำเออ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  โอเค ยังไงอย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับอีตันจะต้องบอกว่าอย่าลืม
ตาม
กด
แชร์
และ
ให้ ตั้นดูนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย จิ้งจองมีกิบตกครับอีซันมาถ่ายรูปเล่นอยู่ที่หน้าหัวลำโพงตอนกลางคืน ดูซิว่าเป็นยังไงบ้างโอ้โหไฟประดับตกแต่งสวยงามมากๆเลยค่ะ แต่ว่าน้ำพุเขาปิดไปแล้วนะ ยังคลึกครื้นอยู่เลย ตันบ๊ายบายบ๊ายบายแล้ว บ๊ายบายอย่าลืมกด
ตาม แชร์
และเป็น
กำลังใจให้ตั้นเลยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย